ตอนนี้มาแรงนะกันนะฮะพี่บรรเย็นไม่ธรรมดา ยิ้มหวานครับโบกมือยิ้มหวาน
วายบ่เห็นหน้าเลยปะเนี่ย
ไฟ follow ไฟ follow ส่องมาไหนฮะไฟ follow ทำไมเดินเป็นเซไปกันแล้วนะ ครับแนะนำชื่อประวัติส่วนตัวนิดน้อยนะครับ
ฉันนี่คือค่ะคือชื่อเหือนดอนไพบุญจ้าเกิดบ้านเกิดเก่าอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะจบชั้นป.4 ก็ได้มาอยู่บ้านแม่ลาดคือ มีพี่น้องแม่ลาดคือสนับสนุนมากเลยค่ะก็ได้มาขึ้นประกวดเวทีนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้เสียงปรบมือเลยครับ เดินทางมาจากสุรินทร์เมืองช้างเลยพูดสำเนียงสุรินทร์ได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาลองสักนิดทักทายแบบ
หนุ่มๆตอนนี้ก็จะเป็นภาษาที่ว่าก็จะแปลว่าหนุ่มหล่อมากเลยก็ก็ล่าละออเลย
เป็นอย่าง เอาลูกผู้ได้มาเลย
ถ้าเป็นเจ้าสาวสวยมากก็เนียง ละเนียงกะละอา
เป็นไม้ใช่ไหมครับเนี่ย
เนียงลาขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สามีเสียไปกี่ปีแล้วฮะ
3 ปี
3 ปีโอ้ยังสวยนะฮะอายุเท่าไหร่นะเมื่อกี้
กว่าๆแล้วจ้ะ อายุตอนนี้เหรอ
อายุเท่าไหร่ฮะตอนนี้
ตอนนี้20ค่ะ
โอ้ท่านกำนันเฮียงกำลังจดชื่ออยู่
ปิด
ใครส่งเข้าประกวดครับครั้งนี้
โอ้ย
ปิดปิด
เอ แล้วก็มีเพื่อนๆที่บ้านหลายคนค่ะน้องก๊อฟน้องเอฟก็เจ๊กูดจ้ะ
พวงอะไรลง
เขายุหรือเขาอะไรมาฮะยุหรือมอม
ไม่มอมค่ะคือว่าความเต็มใจของที่
อ๋อเต็มใจอยากจะมาร่วมประกวด
ค่ะมาร่วมประชุมกับประกวดที่ว่ามีลูกๆเราก็เคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนแม่ลาดเราใช่ไหมคะก็
อ๋อลูกๆเป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วยนะครับ
ได้มาช่วยกัน
โอ้โห
ในความที่ว่าเราก็ว่าเราอยู่บ้านนี้เราก็ต้องช่วยกันบ้านนี้ใช่ค่ะ
ช่วยกันกิจกรรมตรงนี้ปรบมือดังๆนะครับ โอ้นะครับเนี่ยยังไม่ได้แสดงความสามารถนะเดี๋ยวช่วงแสดงความสามารถรับพวงมาลัยครับลำดับที่6ครับ นะฮะ พบกับสาวงามลำดับ6นะครับ คุณพี่ถนอมพรใจแสนครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ลูกหลานช่วยซื้อรางวัลกันด้วยนะครับพวงมาลัยนะครับเรามีจำหน่าย ตอนนี้เป็นรอบขวัญใจพวงมาลัยนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในการแสดงความสามารถพิเศษ
มีอย่าบังเลย
กุหลาบมีจำหน่ายนะครับ20 บาทพวงมาลัยนะครับร่วมสมทบทุนสร้างรั้วเดี๋ยวได้นางงามแนะนำชื่อเสียงเรียงนาม
ของอีสาน ทำไม
ฉันชื่อถนอมพรใจแสนค่ะจบโรงเรียนที่แม่ลาดนี่ค่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อแบบเขาหรอก แกนอะ
ตอนนี้
เมย์บัง
อายุแค่
เอาลูกโป่งถอย
56ตอนนี้งานปัจจุบันก็คือมาสาด
อะไรนะฮะ มัสซาด
ค่ะ ตอนนี้งานปัจจุบันคืองานมาสาด
แปลว่าอะไรฮะมัสซาด
ก็เธอจบสูงไม่ใช่เหรอ
จบสูงแต่ไม่เข้าใจ
มาสาดคือนวดค่ะ
อ๋อ
เรียนนวดมาจากสมุยและแม่ลาดด้วยที่อบต.
โอ้สนใจกรรมการนะอาจารย์
โอ้โหถ้าใคร ถ้ามีวิญญาณสิง ผู้ชายนะโอ้โห ผู้หญิง ฝรั่งจ๊ะเลย
น่านวดมาแล้วหลายจังหวัด
เข้าไปเรียนที่ต่อสมุยค่ะ
เกาะสมุยนะครับ
ค่ะ คือเพื่อนๆเขา
จบแม่ราชสมัยไหนครับจบแม่ราชสมัยจำได้ไหมฮะพศ
14ค่ะจบ
2514
จ้ะ
เพื่อนรุ่นเดียวกันมาเยอะไหมฮะ
ก็ตะกี้ที่ก็มาค่ะ
โอ้ที่เดินก็ต้องได้กันนะ
ตะเจ๊กตะเจ๊กตะเจ๊ก
โอ้รุ่นเดียวกันอ่ะยังไงอยากจะฝากถึงเพื่อนๆช่วยเชียร์หน่อย
คือจบรุ่น เพื่อนๆมาจากโค้งวิไลหรือแม่ลาดก็ช่วยกันหน่อยนะคะเพราะว่าหาเงินช่วยทำครัวโรงเรียนค่ะ ท่านก็ เอาใจช่วยได้เงินเยอะๆนะคะ
เป็นม่ายมากี่ปีแล้วครับดูยังสวยอยู่
5 ปีค่ะ
5 ปี
ก็ผัวเด็กก่อนน่ะ
เขา
ถ้าไม่เด็กก็คงจะอยู่คงจะช่วยงานนะคะ
ครับ หัวใจยังว่างอยู่
ว่างอยู่ค่ะ
พ่อไม้ท่านใดสนใจจะมอบพวงมาลัยนะครับติดต่อได้
โอ้ยังค่ะยังค่ะยังค่ะไม่เอาค่ะยังอยู่ไปก่อนค่ะ
เรียกพวงมาลัยจากพ่อไม้ทางโต๊ะนู้นนะครับยังมีอยู่นะครับ
อ๋อถ้าพวงมาลัยแล้วมาเลย
นะครับ
ก็จะได้ช่วยโรงเรียนทำคันรั้วค่ะ
ครับปรบมือให้กับพี่ถนอมพรใจแสนครับแม่ไม้ลำดับที่6นะครับ ลำดับที่7นั้นพอดี เวียนหัวกระทันหัน นะครับขึ้นเวทีไม่ไหวต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นพี่สกุลทิพย์ลาโซนะครับ ก็เลยส่งเข้าประกวดเพียง6ท่าน คุ้มไหนส่งเข้าประกวดลืมถามเลยหมู่บ้านไหน
อ๋อ คุ้ม14ค่ะ
คุ้ม14นะครับส่งเข้าประกวดนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานกรรมการเก็บพวงมาลัยอีกรอบหนึ่งนะครับ เบอร์ใดบอกด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้เช็คพวงมาลัยรอบนี้เป็นรอบขวัญใจพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวพบกับจิงโจ้สัก2เพลงนะครับให้นางงามนะฮะได้พักผ่อนอริยบทเดินเข้าสู่การประกวดในรอบของการตัดสินคะแนนนะครับ และกำลังรวมคะแนนขวัญใจพวงมาลัยนะครับช่วงนี้พวงมาลัยยังซื้อได้อยู่นะครับพวงมาลัยซื้อได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การสัมภาษณ์การตอบคำถามและการแสดงความสามารถพิเศษนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวให้จิงโจ้ร่วมสนุกสัก2เพลงนะครับ เป็นเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเดี๋ยวให้กรรมการนับพวงมาลัยด้วยนะครับ